เอส ซี จี Home บุญถาวร ทรี เค Home Base หาดใหญ่ ไม่ว่าจะบิวหรือ renovate ก็มีสินค้าครบวงจรที่เดียวในสงขลา ตั้งแต่ประตูรั้ว ปูกระเบื้อง ซ่อมหลังคา ต่อเติมกันศาสตร์ห้องน้ำห้องครัว ติดตั้งประตูหน้าต่างอลูมิเนียมและไวนิลแบรนด์ดัง ทั้งวินเซอร์และทอสเทมจะงานโครงการ งานรับเหมาเทพื้นคอนกรีต งาน landscape แค่แวะมาที่นี่ ราคาดีดีๆแล้วยังมีโปรรู้ใจช่างด้วยนะครับ มีแบบอยู่แล้วก็แวะมาประเมินราคากับทีม เอส ซี จี ได้เลยครับ เอส ซี จี Home บุญถาวร ทรี เค Home Base หาดใหญ่ แปดโมงเช้าถึง หนึ่งทุ่มทุกวัน ถนนเลี่ยงเมืองทางไปแยกสนามบิน ศูนย์ เจ็ด สี่ สอง หก ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ Facebook เอส ซี จี Home หาดใหญ่
รสเด็ด เลขเด็ด มุกเด็ด แต่ถ้าเด็ดกว่าทุกสิ่ง ต้องโปรเด็ดแห่งปี happy ทุกข้อเสนอ Yes ว้าว เมื่อซื้อ All New Isuzu D-Max Highlander สี่ ประตู รุ่น แอล ดี เอ เครื่อง หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power ที่เด็ด ผ่อนเริ่มต้นปีแรกเพียงเดือนละ เจ็ดพัน กว่าบาท หรือเลือกรับดอกเบี้ยพิเศษ หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์พร้อมให้ขับฟรี เก้าสิบ วัน ข้อเสนอเดียวกับ Motor Expo หนึ่ง พฤศจิกายน ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ที่อีซูซุสหมอเตอร์สำนักงานใหญ่ลพบุรีราเมศ
ศูนย์ เจ็ด สี่ แปด สอง ศูนย์ เจ็ด เจ็ด เจ็ด
สาขานครหาดใหญ่เยื้องยว
ศูนย์ เจ็ด สี่ แปด สอง ศูนย์ หก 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 จะบ้านแบบไหน สุธาทิพย์ก็มีให้เลือก คุณภาพมากว่า สิบแปด ปี มี ห้าสิบ โครงการ
อยากได้บ้านเดี่ยวขับรถแป๊บเดียวจากตัวเมือง
สุธาทิพย์ฮิลวิลเลจเส้นสีภูตัดใหม่ รถไม่ติดน้ำไม่ท่วม มีบ้านหลายแบบเริ่มต้น สามจุดสี่ ล้าน
อยากเปิดโฮมออฟฟิศคิดทำการค้าหาทำเลในเมือง
สุธาทิพย์ทุ่งเสา อาคารพาณิชย์ สาม ชั้น เริ่มต้น สี่จุดห้า ล้าน
อยากซื้อบ้านสวยๆ ราคาสบาย
สุธาทิพย์คึกฤทธิ์สี่เฟสสองทำเลขายดี ใกล้บิ๊กซีคลองแห ทาวน์เฮาส์แค่ หนึ่งจุดเก้าเก้า ล้าน เรายังมีทำเลอื่นๆ อีกเยอะ โทรคุยกันครับ ศูนย์ เจ็ด สี่ สี่ สอง หก แปด เจ็ด แปด เก้า Facebook โครงการบ้านสุธาทิพย์ รู้ปะปูอะไรทำจากเนื้อปลาอ่ะงงงงงงอะดิก็ปูเบนโตะยี่ห้อทวีวงไง ปูอัดเนื้อแน่น อร่อยเต็มแท่งจากเนื้อปลาบดปรุงรส อยากจิ้มโชยุป้ายวาซาบิก็มีมาให้ในซอง จะเอาไปยำทำแซนด์วิชใส่สลัดก็เพิ่มความเด็ดทุกเมนู และใหม่ปูเบนโตะวิง มีคอลลาเจนพันมิลลิกรัมจากปลา ไม่ใส่วัตถุกันเสีย ไม่ใส่บอแรกซ์สายชาบูซุกี้ก็มีลูกชิ้นปลาใจแอนลูกชิ้นปลาหมึกเต้าหู้ปลายำสาหร่ายวากาเมะจัง แล้วยังมีปลาทิพย์ปลาม้วนไส้ชีสสำหรับทอดด้วยนะ มีขายที่เซเว่นหรือจะซื้อปลีกหรือส่งที่โรงงานบริษัทอุตสาหกรรมทวีวงศ์ควนจงทางไปนาหม่อมโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หก หก สี่ ห้า สี่ ห้า
ชวนคลับจัดโปรจัดโปรจัดโปร
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยผ่านทาง YouTube Channel ด้วยนะคะที่ เก้าสิบสี่ เอฟ เอ็ม Club แล้วก็ Facebook Fanpage ด้วยนะคะอ่ะวิทยุวันนี้ยังคงอยู่กันเหมือนเดิมนะคะวันนี้แก้มาแทนดีเจพี่หลินหนึ่งวันนะก็แน่นอนว่าโปรเดทส่งท้ายปลายปีแบบนี้ก็ต้องให้คุณได้ช็อปกันอย่างจุใจกับแบรนด์แบรนด์นี้เลยนะคะที่มีทั้งเสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋า accessory ด้วยวันนี้จะพาคุณไปช็อปนะคะในแบรนด์ของ Adidas นั่นเองค่ะ Adidas วันนี้เนี่ยพาไปลดนะคะสูงสุดถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันแต่ว่าไม่ใช่เป็นที่ช็อปนะแต่ว่าจะเป็นในที่ของ Adidas Outlet นั่นเองนะคะก็จะแปะลิงก์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วแหละผ่านทางหน้า Facebook นะคะรวมถึงลิงก์ของเราผ่านทางหน้าไลฟ์สดๆแบบนี้ด้วยนั่นเองค่ะจริงๆเขาก็จะมีหลายๆรุ่นด้วยกันอย่างตัวอย่างคร่าวๆอ่ะฝั่งไหนฝั่งนี้อ่ะที่คุณได้ดูกันอยู่นะคะก็จะเป็นรุ่นตัวอย่างที่ลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเสื้อเนี่ยนะคะก็จะมีการลดนะคะจากราคาปกติเนี่ยคือจริงๆเสื้อมีหลายราคามากเลยแหละตั้งแต่บอกว่าเจ็ดร้อยกว่าบาทเอ่อจากราคาเต็มนะคะก็จะมีหลายราคาด้วยกันเอาเป็นว่ายังไงใครที่สนใจเนี่ยคุณก็ตามกันดูกันได้นะคะก็จะมีทั้งรองเท้าเอ่ยเสื้อยืดกระเป๋า accessory ต่างๆนะคะเดี๋ยวแก้มขอดูก่อนเสื้อเนี่ยจะมีหลายๆรุ่นนะอย่างเสื้อยืดนะคะก็จะมีสีดำกับสีขาวนะคะก็ปกติอยู่ที่ หนึ่งพัน นะคะในรุ่นของเบส อ่าก็จะมีนะคะก็ปกติ หนึ่งพัน บาทก็จะเหลือเพียงแค่ สามร้อย บาทแล้วก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งนะคะเป็นเสื้อครอปนะคะก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทแต่ว่าพอลดปุ๊บเนี่ยก็จะเหลืออยู่ที่ สามร้อยหกสิบ บาทเท่านั้นเองก็ยังมีเป็นกางกงกางเกงก็มีเหมือนกันนะเผื่อใครแบบว่าอยากจะเป็นสาย healthy สายออกกำลังกายนะคะจริงๆเนี่ยเขาลดแบบจุใจมากอย่างเช่นกางเกงขาสั้นอ่าเนี่ยก็จะลดอยู่ที่ปกติ หนึ่งพันหกร้อย บาทก็จะเหลือเพียงแค่ สี่ร้อยแปดสิบ บาทจริงๆรองเท้านี่ค่ะก็จะมีหลายๆรุ่นด้วยกันแต่ที่ ลดมากที่สุดนะคะก็เหลืออยู่ที่ประมาณแปดร้อยกว่าบาทอ่าเหลืออยู่ที่เจ็ดร้อยเก้าสิบบาทนะคะก็เข้าไปดูกันได้นะที่ช็อปนะคะหรือว่าเข้าไปดูที่เว็บไซต์ของเขาด้วยก็จะมีราคาเริ่มต้นอยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบบาทแปดร้อยสิบบาท หนึ่งพันยี่สิบบาทนะคะแล้วก็ถ้าราคาสูงจริงๆที่ลดแล้ว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็น่าจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะจากปกติ ห้าพันสามร้อย บาทนี่ก็ลดเยอะเหมือนกันนะแล้วก็เป็นรุ่นที่รุ่น Temper นะคะ Temper Run เนี่ยก็เหมาะสำหรับใครที่แบบว่าสายวิ่งนิดหนึ่งนะคะก็ลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยจริงๆเนี่ยเขาก็จะมีในลิงก์นะคะก็จะมีทั้งเสื้อเอยรองเท้าเอยที่ลดแบบว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็มี สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็มีเอาจริงๆเนี่ยสินค้าของเขาเพียบเลยยังไงก็เข้าไปตามกันได้นะคะผ่านทางของลิงก์ที่แก้มแปะไว้ให้ใน Facebook Fanpage ของ เก้าสิบสี่ เอฟ เอ็ม Club นะจ๊ะใครที่อยากจะซื้อของขวัญส่งท้ายปลายปีแบบนี้ก็เข้าไปช็อปกันได้ส่วนวันพรุ่งนี้ยังไงก็ต้องติดตามกันนะคะผ่านทาง Facebook Fanpage แล้วก็รวมไปถึง YouTube Channel ของ เก้าสิบสี่ เอฟ เอ็ม Club วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะเดี๋ยวชวนคลับจะโปก็กลับมาเจอกันใหม่น่าจะปีหน้าเลยทีเดียวนะคะวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ
ชวนคลับจับโปรจับโปรจับโปร ชวนคลับจับโปร ชวนคลับจับโปรจับโปรจับโปร ชวนคลับจับโปร